เจ้าอดเอาเดอลานี่คือคาถาแม่ให้ก่อนไกลจากบ้านมกราบตักแม่แลาแม่เข้ามา,างานอยู่กระเป๋าขึ้นรถโดยสารจุดหมายคือกอทอมุ่งในงานเย็บผ้าคาร อดทนทำเหมือนคำของแม่นั้นทอนะัาเอาเบาสูทนอยู่ในกอดทอมอคือทอดแต่แม่